ว้าย เจอกันนาน <laughs> เป็นไงบ้างเขียบไม่ทำงานเหรอ เขียบทำงานไม่ใช่เหรอ อาการดีขึ้นนะอย่างพอดีขึ้นครับ พอดีขึ้นบ้าง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอาเท่าที่ไหว คือไม่มีตังค์กินข้าวฮะ เลยมา stream เผื่อว่าจะมี <laughs> ได้ไหมฮะ <laughs> Random save on สุ่มหมดเลย สุ่มไปเลย สไตล์ static โปเกมอน starter โปเกมอน random ไปดิ random ไหม randomize ละทุย ทำงานอยู่แต่งานยังไม่มา อ๋ออ๋ออ๋อ ต้อง donate แล้วไหมอะถ้าแบบเนี้ย <laughs> Randomizer random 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 Evolize Revolution Enhance Enhance item โอเค No That's not off normal hard off แล้วกัน ให้มันสุ่มไป ช่วงนี้ช็อตฮะ <laughs> Handicap next โอเค challenge next